แนวคิดการกำหนดใจตนเองหรือ Self Determination ถูกนำมาเชื่อมโยงกับการลงประชามติจำลองที่นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีจัดกิจกรรมขึ้นนะคะ แล้วก็กลายเป็นข้อกังวลในการแบ่งแยกพื้นที่ ดิฉันได้พูดคุยกับนักสันติวิธีพบว่าในต่างประเทศนั้นใช้การกำหนดใจตนเอง กระจายอำนาจสร้างความเข้มแข็งให้รัฐบาลได้โดยธรรมชาติค่ะ Self determination หรือการกำหนดใจตนเอง หมายถึงสิทธิของประชาชนมีอิสระที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตั้งแต่ระดับบุคคลไปจนถึงระดับสังคม คำนี้อาจเป็นคำทั่วไปในบริบทอื่น แต่เมื่อถูกหยิบยกขึ้นมาเชื่อมโยงกับกิจกรรมประชามติจำลอง เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ทำให้ถูกพูดถึงมากขึ้น
จริงๆแล้วการกำหนดใจตนเองของเราเนี่ยในทางกฎหมายเลยนะครับ มีเยอะแยะมากมายให้ยกตัวอย่างเช่นการเลือกตั้งที่ผ่านมา ก็เป็นส่วนหนึ่งของการกำหนดใจตนเอง เพราะการที่เราจะเข้าไปสู่คูหาการเลือกตั้ง ไปกาบัตรเลือกตั้งอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการกำหนดใจตนเองนะครับ
การกำหนดพื้นที่ใจตนเองในบริบททางการเมืองของต่างประเทศที่ฉายภาพชัดเจนคือควิกเบก รัฐที่ใหญ่ที่สุดทางตะวันออกของแคนาดา เป็นรัฐเดียวที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาทางการในระดับรัฐ อัตลักษณ์ทางด้านภาษาวัฒนธรรมที่ต่างทำให้เกิดการลงคะแนนเสียงเพื่อแยกตัวขึ้น ครั้งแรกในปี 2523 ผลรัฐควิกเบกยังคงเป็นส่วนหนึ่งของแคนาดาต่อไป ต่อมาในปี 2538 มีการลงคะแนนอีกครั้ง และผลยังเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ช่องว่างเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยใกล้เคียงกัน สกอตแลนด์เป็นอีกประเทศที่ทำประชามติแยกตัวออกจากราชอาณาจักร แม้กรณีของสกอตแลนด์จะแตกต่างจากควิเบก ตรงที่อำนาจอธิปไตยของแต่ละรัฐก่อนรวมเป็นสหราชอาณาจักรมีอยู่ก่อนแล้ว แต่สิ่งที่เหมือนกันคือการกำหนดใจตนเองอยู่ภายใต้กฎหมายกรอบรัฐธรรมนูญของแต่ละประเทศ
สิทธิ ในการกำหนดใจตนเองเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิธรรมชาติซึ่งถูกแปรสภาพไปเป็นสิทธิทางกฎหมายด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราเทียบกับ บัตรแสดงความคิดเห็นนะฮะของ ที่นักศึกษาทำที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาก็ระบุไว้ว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่นะครับที่การกำหนดใจตนเองเนี่ยนะครับในการที่จะลงประชามติตามกฎหมาย ตามกฎหมายก็แสดงว่าเขา ก็ศึกษามาพอสมควร ว่าสิ่งเหล่านี้ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขระบบที่เป็นกฎหมายและกฎหมายเอื้ออำนวยและคุ้มครองสิทธิ ที่เป็นธรรมชาติเหล่านี้ให้เป็นสิทธิตามกฎหมาย นะเพราะฉะนั้น ทั้งสิ่งที่ทำที่แคนาดานะครับสิ่งที่ทำที่สกอตแลนด์เนี่ย และสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะพยายามที่จะทำให้ไม่เกิดการขัดต่อรัฐธรรมนูญ
แคว้นคาตาลุญญาเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของสเปนมาตั้งแต่ก่อตั้งประเทศเมื่อศตวรรษที่ 15 ก่อนช่วงศตวรรษที่ 19 มีความพยายามฟื้นฟูอัตลักษณ์ความเป็นแคว้นคาตาลุญญาขึ้นมาใหม่ ทั้งในแง่ภาษาและวรรณกรรม นำไปสู่การรณรงค์เพื่อแยกส่วนการปกครอง นักสันติวิธีระบุว่าสเปนเป็นอีกประเทศของการกระจายอำนาจที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับรัฐโดยธรรมชาติ จากการเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนและแสดงสิทธิเสรีภาพ
สิ่งเหล่านี้ก็คือการกระจายอำนาจออกไปนั่นแหละฮะ นะครับซึ่งหลายๆส่วนของสเปนก็คืออยากจะแยกตัวแต่พอ อัตลักษณ์เหล่านี้ถูกยกขึ้นนะฮะอำนาจความสมดุลของอำนาจมันมากขึ้นการกระจายอำนาจมากขึ้นความรู้สึกของการที่จะต้อง แยกตัวออกไปจากความเป็นรัฐสเปนมันก็น้อยลง
สิทธิในการกำหนดใจตนเองชัดเจนเป็นรูปธรรมเมื่อมีการนำสิทธิในการกำหนดใจตนเองไปกล่าวไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติ ทำให้สิทธิในการกำหนดใจตนเองมีผลบังคับใช้แก่รัฐต่างๆที่เป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติหรือ UN ลงวันที่ 14 ธันวาคม 1960 เรื่องการให้เอกราชแก่ดินแดนอาณานิคม ซึ่งมีข้อความที่กำหนดไว้ในมาตรา 1.1 ของมติที่ 1514 ต่อมาสิทธิในการกำหนดใจตนเองนั้นถูกนำไปใช้ในกรณีอื่นๆที่ไม่ใช่การให้เอกราชแก่ดินแดนอาณานิคม ซึ่งในกรณีของประเทศไทยนักสันติวิธีมองว่าระยะทางของการเกิดกระบวนการ Self Determination ให้ปรากฏโดยเฉพาะในมิติกฎหมายระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยาก เพราะการใช้สิทธิในการกำหนดใจตนเองจะต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของรัฐาธิปไตยที่ดำรงอยู่และสอดคล้องกับการดำรงไว้ซึ่งบูรณาการทางอาณาเขต
ไม่มีประเทศอื่นใดที่จะมาให้การยอมรับอิสรภาพของอาณาเขตอาณาบริเวณที่แยกออกไปจากรัฐใดรัฐหนึ่งที่อยู่ในปัจจุบันโดยที่กฎหมายของรัฐนั้นไม่ได้ยินยอมและรัฐนั้นไม่ได้เป็นรัฐล้มเหลว นะฮะเพราะฉะนั้นประเทศไทยไม่ใช่รัฐที่ล้มเหลวนะฮะแล้วก็จะมีศักยภาพในการเป็นอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวกันที่แบ่งแยกไว้ได้อยู่เพราะฉะนั้น ไม่มี ประเทศหน้าไหนหรอกครับที่จะมารับรองอิสรภาพของเขตแดนใดเขตแดนหนึ่งของประเทศเรา โดยที่ ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย